ที่แล้วแม่กำนันสิพาพี่น้องเข้ามาเบิงเนาะค่ะคลิปนี้มาเบิงไม้หั่นขอที่แม่กำนัน กล้าไว้แล้วก็ปลูก เกิดแล้วเนาะค่ะเกิดแล้วมื้อนี้สิมาปลูกเด้เลยสิให้เบิงก่อนเนาะค่ะไม้หั่นขอหั่นขอคือมื้อนั้นแหละที่แม่กำนันเฮ็ดให้เบิงเนาะค่ะสำหรับยอดก็เป็นการยกยอด อันนี้เป็นไม้หั่นขอเนาะเบิงพี่น้องเฮา นี่อันปลูกไว้ลืมเลยได้ค่ะนี่ลืมเลยเบิงนี่คือข้อเนาะ เนี่ยหนึ่งตาคือหนึ่งข้ออันนี้เพิ่นมีสองตาแหละแต่ว่าเพิ่นก็ได้ต้นเดียวเนาะตานี่เพิ่นบ่สมบูรณ์ ก็ ไม่ก็จากไปว่างั้นเถอะแต่ตานี้เนาะต้นนี้ตานี้เขาสมบูรณ์มากเลย เขาก็ได้ก็ไม่เป็นไรเราก็ได้หนึ่งต้นเนาะหนึ่งข้อหนึ่งต้นเนาะนี่ไม่ลายอยู่ด้วยค่ะนี่ขึ้นมาเนาะนี่ อันนี้ไงแล้วก็มีเด้อคุณแน่นแน่นไปเลยนะคะแน่นแน่นไปเลยพี่น้องเฮา แน่นแน่นไปเลยได้มีแตะขอเด้พี่น้องเฮานี่ คอเด้ค่ะคอเพิ่นสิเกิดทุกขอเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิเกิดเกือบทุกขอแหละนี่ ก็ 99.99% เนาะอันนี้คือส่วนข้อ บัดนี้มาเบิ่งส่วนยอดเด้อ ผู้ใดจำได้เนาะ <laughs> อันนี้แม่กำนัน ยอดเพิ่นแม่กำนันอันมันคำมือนั่น ก็เลยแบบ เสียบเสียบเสียบไว้ในกระถางเดียวกัน <laughs> อันนี้เป็นส่วนยอดเด้อพี่น้อง ส่วนยอดเสียบไว้ในกระถางเดียวกัน ก็เลยเป็นลายยอดเนี่ยจักหน่อยมื้อนี้สิมาแยกออก นี่ลายยอดหลายพันแต่เด้ <laughs> อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งเนาะพันหนึ่งอันนี้ก็เป็นอีกพันหนึ่ง <laughs> อันนี้ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะเป็นตระกูลอโกนิมาเหมือนกันนะคะ ตระกูลอโกนิมา นี่ เนี่ยหลายๆยอดนี่สำหรับต้นลำต้นเขาก็คืออยู่ในนี่เนาะ ลำต้นเขาอยู่ในนี่นี่ สำหรับยอดเขาก็คือ เอามาซุ่มกันไว้นี่ ขันคำเฮ็ดแบบใดก็ได้เนาะค่ะสำหรับ ไม้เฮาเนาะ ผู้ใดมีไม้อิหยังเฮ็ดแบบใดก็ได้นะแม่กำนันก็ซ้ำไว้นี่แหละค่ะซ้ำไว้เราก็ลืมไปแล้วล่ะลืมไปจนเพิ่นขึ้นมาจนว่า มื้อนี้มีโอกาสสิได้แยก แล้วก็ปลูกลงกระถางวัสดุปลูกแม่กำนันใส่ มะพร้าวสับนะคะอันนี้มะพร้าวสับต้องแช่น้ำไว้ก่อนแม่กำนันก็แช่คืนหนึ่งค่ะแช่คืนหนึ่งสองคืนก็ได้ไม่มีปัญหาเนาะนี่แช่ไว้แล้วก็เอาขึ้นไว้นะ เอาขึ้นไว้ให้เขา เอาขึ้นไว้ใส่นี่ปะนี่ค่ะแม่กำนันก็มาผสมเนาะค่ะ ส่วนผสมกะ1 ต่อ 1ก็ได้เด้อกับดินหมักใบก้ามปูดินร่วนซุยหรือว่าดินขุยไผ่แล้วแต่มีเลยแต่ผู้ใดมีดินอันใดเนาะเฮาก็มาผสมแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องเฮา ผสมกับ มะพร้าวสับ บัดนี้วิธีปลูกเดี๋ยวแม่กำนันสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อค่ะเด้อสำหรับอันนี้คือการเตรียมนะคะเตรียม วัสดุปลูก เตรียมกล้าไม้ แล้วก็เตรียมกระถาง กระถางกับถุงมือ <laughs> นี่กระถางพี่น้องเฮา ถุงมือเนาะ เตรียมปลูกแล้วค่ะเฮามาปลูกกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ คลิปนี้แม่กำนันไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าก็พ้อกันใหม่โชคดีมีความสุขทุกท่านแม่กำนันสวัสดีค่ะ